สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจากที่ข่าวที่ทั่วโลกรอคอยเมื่อคืนนี้ของสหรัฐอเมริกาจบลงไปแล้ว ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาใช้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ นะครับ ท่านใดมีอย่าลืมเปิดอ่านตามไปด้วยนะครับ ในการดูแนวโน้มดูตัวอย่างฝึกฝนและเรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้เป็นตัวอย่างของราคาทองคำครับ ราคาทองคำหลังจากที่พักตัวลงไป ก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ เมื่อคืนนี้ ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญซึ่งเป็นแนวต้าน ที่ได้บอกไว้ว่าเป็นกรอบการไซด์เวย์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืนนี้ได้ยืนยันการ Break Out แล้วแท่งเทียนราย Day ก็สามารถยืนบนแนวต้านนี้ได้ บอกให้รู้ว่า ณเวลานี้ราคาทองคำได้เปลี่ยนแนวโน้ม จากไซด์เวย์เป็นการ ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แต่การปรับตัวขึ้นต่อนั้น จะต้องรอยืนยันด้วยการ ทดสอบความแข็งแกร่งของแนวต้านในอดีตที่กลับเป็นแนวรับในปัจจุบันนั่นก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญก่อนว่า แนวรับนี้จะสามารถเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งและสามารถเป็นฐานของการขึ้นในครั้งนี้ได้ต่อไปหรือไม่ เพราะถ้าฐานไม่แข็งแรงการขึ้นก็จะไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าฐานแข็งแรงการขึ้นก็จะไปได้ไกลครับ ดังนั้นฐานนี้จะต้องถูกทดสอบ จึงแนะนำว่า นักลงทุนทุกๆท่านควรรอราคาย่อตัวลงแล้วเข้าซื้อสะสมนะครับ แนวรับ ก็ต้องรอให้มันย่อตัวลงมาครับ แนวรับต่างๆที่ให้ไว้ตามด้านข้างที่เป็นเพจเอาไว้ครับ เราสามารถทยอยแบ่งไม้เข้าสะสมสถานะ ตามกรอบแนวรับได้นะครับ Stop Loss ทั้งหมดก็ต้องอยู่ที่โลครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญ โลของเมื่อวานนี้ครับ ดังนั้น จึงแนะนำนักลงทุนทุกๆท่าน รอดูการ ทดสอบแนวรับที่มาจากแนวต้านในครั้งนี้นะครับ ว่า จะสามารถรับ ความกดดัน ของ การเป็นฐานของราคาในครั้งนี้ได้หรือไม่ ถ้ารับไม่ได้นั่นหมายถึงราคาจะย่อตัวลงค่อนข้างลึก แต่ถ้ารับได้นั่นหมายถึงแนวโน้มการขึ้นต่อ จะไปได้ไกล ขอให้ทุกๆท่านโชคดีครับ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจการลงทุนในครั้งนี้ด้วยตัวเองนะครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ